อ่า ทีนี้ต่อไปฉะนั้นทุติยฌานภูมิจึงมีสามภูมิคือหนึ่งปริตตาภาภูมิ ปริตตาภาภูมิเป็นภูมิของพรหมที่มีรัศมีด้อยกว่าพรหมที่อยู่เบื้องบนภูมิอื่น ปริตตาภาภูมินะเป็นภูมิของพรหมที่มีรัศมีด้อยกว่าพรหมที่อยู่เบื้องบนภูมิอื่นดังมีวจนัตถะว่า ปริตตาอาภาเอเตสันติปริตตาภา แปลความว่าพรหมที่มีรัศมีน้อยกว่าพรหมที่อยู่เบื้องบนชื่อว่าปริตตาภา ปริตตาภานังนิพัตตาติปริตตาภาแปลว่าภูมิที่เกิดของปริตตาภาพรหมชื่อว่าปริตตาภา ปริตตาภานี้จึงเป็นชื่อของพรหมที่เกิดอยู่ในทุติยฌานภูมิ และเป็นชื่อของสถานที่อันเป็นที่เกิดที่อาศัยของปริตตาภาพรหมอีกด้วยโดยอาศัยชื่อของพรหมนั้นมาตั้งเป็นชื่อของสถานที่อาศัยนั่นเอง ปริตตาภาพรหม ก็ปริตตะเล็กน้อย นะอาภาแสงสว่าง มีแสงสว่างน้อยมีรัศมีน้อย ในทุติยฌานภูมินี่ เป็นพวกที่มีรัศมีน้อยกว่าเขาเพื่อนนะสำหรับปริตตาภาพรหม ก็ การที่มีรัศมีเนี่ยจะมากหรือน้อยนะฮะ รัศมีจะมากหรือน้อยเนี่ย มันเกี่ยวกับการขยายกสิณ ถ้าเขาทำฌานแล้วขยายกสิณไปได้มาก รัศมีมันจะมาก ถ้าทำฌานแล้วขยายกสิณไปได้น้อยรัศมีจะมีน้อยเวลาเขาขยายกสิณนะผมอธิบายอย่างนี้ บางคนเนี่ย ที่เวลาเขาเพ่งกสิณเนี่ยกสิณมันจะมีขนาดเท่าประมาณกระด้งหรือชามอ่างก็ประมาณคืบสี่นิ้ว นะ สมมุติว่าเพ่งกสิณ ยังไม่ต้องถึงอัปปนา มันเพ่งกสิณพอนิมิตเกิดนะได้อุปจารสมาธิ ยังไม่ถึงอัปปนา พอสมาธิเข้าถึงอุปจาระใช่ไหมเขาก็ฝึกหัดขยายกสิณ ขยายออกไปทีละคืบ เนี่ยทีละองคุลีองคุลีก็ทีละองคุลีนิ้วนึงทีละนิ้วแล้วต่อไปก็หัดขยายไปทีละคืบ ให้มันกว้างออกไปทีละคืบนะ ขยายไป จนกระทั่งจากห้องนี้ขยายไปถึงห้อง นู้น ขยายไปถึงข้างนอกขยายไปถึงตามตอกตาม จังหวัดตามประเทศไปจนขยายไปจนสุดขอบจักรวาล นะเขาจะฝึกขยายเดิมกสิณมันวงเล็กๆแค่นี้ เสร็จแล้วด้วยอำนาจสมาธิเนี่ยถึงอุปจารสมาธินี่เขาก็หัดฝึกขยายกสิณได้แล้วครับ นะ ก็คนทำฤทธิ์น่ะเขาจะต้องฝึกขยายกสิณเพื่อไปทำฤทธิ์ นะทำฤทธิ์อ่ะอย่างเวลาเช่นอะไรเขาจะทำทิพจักขุ ไอ้ทิพจักขุเนี่ยเขาจะมองเทวดา นะเขาจะมองเทวดาดูเทวดาเขาจะต้องขยายกสิณขึ้นไปถึง ภูมิภูมิที่เทวดาอยู่ ถ้าเขาอยากจะเห็นพรหมเขาจะขยายกสิณขึ้นไปถึงข้างบนถึงพรหมนะ ถ้าเขาอยากจะเห็นสัตว์นรกทำไง อยากเห็นสัตว์นรกนี่เขาทำไงครับ เขาก็ขยายกสิณลงข้างล่างใช่ไหมครับขยายกสิณลงข้างล่าง เพราะนั้น ถ้าเขาอยากจะเห็นจักรวาลข้างๆเขาก็ขยายออกด้านข้าง เนี่ยเวลาเขาฝึกเขาจะต้องฝึกขยายกสิณ เพราะนั้นถ้าเขาขยายกสิณได้มาก รัศมีก็เป็นไงครับ มาก นะรัศมีก็กว้างมากถ้าเขาขยายกสิณได้น้อย รัศมีก็น้อยเพราะนั้นปริตาภาพรหมเนี่ยไปเกิดเป็นปริตาภาพรหมเพราะอะไรอ่ะ นอกจากจะได้ฌานชนิดที่เป็นหินฌานแล้วน่ะ ยังต้อง ทำอะไรอีกอ่ะตัวเองอ่ะ ปริตาภาพรหมอ่ะได้ได้หินฌานได้ฌานที่เป็นหินฌานแล้วยังทำไมอีกอ่ะ อ่ะขยายกสิณได้ไหมล่ะ ได้จะไปเกิดเป็นปริตาภาได้ไงครับ <laughs> ก็มันขยายไม่ได้ปริตานแปลว่าอะไรครับ น้อยแสดงว่าขยายกสิณไม่ได้ นะ <laughs> ขยายออกไปไม่ได้ถ้าขยายออกไปได้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเรียกว่าอัปปมาณาภาพรหมอัปปมาณะคือหาประมาณไม่ได้อันพวกนั้นสำหรับพวกขยายกสิณได้ ถ้าขยายกสิณไม่ได้อยู่เป็นปริตตาสุภาปริตตาภาไป นะ นี่เนี่ยอ่ะจดดู บอกให้ คือการขยายกสิณเนี่ยเขาจะฝึกบางคนก็ไม่ฝึกบางคนก็ไม่ขยาย นะถ้าไม่ขยาย มันก็ขยายไม่ได้ ไม่ขยายถ้าพอพอไม่ขยายก็ไปเกิดเป็นปริตาภานะได้ทุติยฌานเนี่ยแล้วไม่ฝึกขยายกสิณ ก็ขยายกสิณไม่ได้ก็ไปเกิดเป็นปริตาภา พรหมในปริตาภาพรหมเนี่ย จะมีสองพวก พวกที่มีรัศมีน้อยแต่ผ่องใสอีกและอีกพวกรัศมีน้อยแต่ไม่ผ่องใสคือยังไงก็น้อยทั้งคู่ ขึ้นชื่อว่าปริตาภาเนี่ยแสงสว่างน้อยนะฮะ แต่จะผ่องใสไม่ผ่องใสนี่อีกเรื่องหนึ่ง อ่ามีใครสงสัยบ้าง ปริตาภาพรหม ก็ ไม่มีอะไรนะครับปริตตาภาก็หมดแค่นี้นะ คือว่า เกี่ยวกับว่า เป็นพรหมที่มีรัศมีน้อย ได้ คนที่ได้ทุติยฌาน หรือได้ตติยฌาน ก็จะไปเกิดใน ภูมิเดียวกันคือไปเกิดใน ทุติยฌานภูมินะสองอันเนี่ยไปเกิดในภูมิเดียวกันคือทุติยฌานภูมิด้วยกัน ไม่เกิดต่างภูมิกัน เพราะว่าเขาละวิตกวิจาร ได้ไอการละวิตกวิจารได้ไม่ต่างกัน นะฮะ คุณค่า ทางฌานไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะนั้นคุณละวิตกได้ อะอะไรคุณละวิตกได้ผมละวิจารได้คุณก็ไปอยู่ที่เดียวกับผม นะที่เดียวกัน เพราะมันไม่มันไม่อ่า ไม่มีความแตกต่างกันมากระหว่างวิตกกับวิจารมันเป็นธรรมหยาบด้วยกันทั้งคู่ ต่อไปอัปปมาณาภาภูมิ อัปปมาณาภาภูมิเป็นภูมิของพรหมที่มีรัศมีรุ่งโรจน์ หาประมาณไม่ได้ ดังวจนัตถะว่าอัปปมาณาอาภาเอเตสันติอัปปมาณาภา แปลว่าพรหมที่มีรัศมีหาประมาณไม่ได้ ชื่อว่าอัปปมาณาภา อัปปมาณาภานังนิพัตตาติอัปปมาณาภา แปลว่าภูมิที่เกิดของอัปปมาณาภาพรหมทั้งหลาย ชื่อว่าอัปปมาณาภา อัปปมาณาภานี้เป็นชื่อของพรหมที่อยู่ในทุติยฌานภูมิ และเป็นชื่อของสถานที่ที่เกิดที่อาศัยของพรหมอัปปมาณาภาอีกด้วย โดยอาศัยชื่อของพรหมนั้นมาตั้งชื่อ อัปปมาณาภาพรหม อัปปมานะ กับอาภาอัปปมานะก็คือไม่มีประมาณ อาภาก็แสงสว่างใช่ไหมครับ ก็คือมีรัศมี หาประมาณไม่ได้นะ มีรัศมีรุ่งโรจน์หาประมาณไม่ได้ ก็ มีสองพวกเหมือนกันมีรัศมีรุ่งโรจน์หาประมาณ มิได้ เป็นยังไงครับรัศมีรุ่งโรจน์นี่รัศมีรุ่งโรจน์หาประมาณไม่ได้ แสดงว่า ขยายกสิณ ได้กว้างพวกปริตะปริตาภานี่อะไร ยังไม่ได้ขยาย แต่พวกอัปปมาณาภานี่ขยายกสิณเลยทำให้รัศมีมัน รุ่งโรจน์หาประมาณไม่ได้และมีสองพวก รุ่งโรจน์นี่ไม่ใช่หมายถึงผ่องใสนะครับรุ่งโรจน์หมายถึงมันแผ่ไปไกลอ่ะนะ พวกอัปปมาณาภาก็มีสองพวกนะ มีสองพวกเหมือนกัน อ่า ข้อหนึ่ง พวก มี รัศมี รัศพวกมีรัศมีอ่า รุ่งโรจน์แต่ ไม่ สวยงาม นะฮะ รัศมีรุ่งโรจน์แต่ไม่สวยงาม แสดงว่าพวกนี้ทำไม พวกนี้ ขยายกสิณแต่ว่า อะไรวสียังไม่คล่องแคล่วนะฮะ อ่าข้อสองพวก มีรัศมี อะไรรุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์และ อ่าและสวยงาม แสดงว่าพวกนี้รัศมีรุ่งโรจน์แสดงว่าขยาย กสิณ แต่ว่าแล้วทำไม แล้วก็วสีก็คล่องแคล่ว นะฮะวสีก็คล่องแคล่ว ก็ จำง่ายๆนะครับถ้ารัศมีจะมากน้อยขึ้นอยู่กับ กสิณขยายกสิณ รัศมีสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับวสีแค่นี้แหละ อ่ามีใครสงสัยไหมครับอัปปมาณาภา อัปปมาณาภาเนี่ยอยู่ชั้นเดียวกับปริตตาภา นะอยู่ชั้นเดียวกับพวกปริตตาภา คืออยู่ในพื้นที่เสมอกันแต่อยู่คนละ ภูมินะอยู่คนละภูมิ